สวัสดีครับอ่สานพระเจ้าครับผู้ใดเป็นตาต้อต้อเนื้อต้อล้มต้อกระจกนะฟังดีๆพี่น้องพยายามฟังให้เข้าใจเบิ้งให้จบคลิปสำคัญอวัยวะส่วนนี้สำคัญกับทุกคนดวงตาครับนะฟังให้จบนะครับการรักษาตาต้อ ชนิดต่างๆบวาสิต้อล้มต้อกระจกต้อเนื้อนี่เขาบ่ต้องใส่ยาเขาบ่ต้องเสียตังเขาใส่สมุนไพรหายครับหายหลีเบิงวิธีอีสานพระเจ้าสิบอกห้ามขามแม่แต่นิดเดียวนะพี่น้องนะนี่ครับสมุนไพรรักษาตาต้อหมากพิราหลายคนงงนี่แหละว่าหมากพิราคือยังง หมากทับทิมครับคนไทยเขาเอิญหมากทิพท,ทับทับทิมบ,บ้านอีสานบ่เจ้าหมากพีลาการรักษาดวงตาที่เป็นต้อนี่ด้วยสมุนไพรทับทิมนีนพี่น้องเนาะหายได้หายได้อิลิด้วยประสบการณ์ของผู้ที่เคยรักษามีมาแล้วหายได้อิลิเบิงว่าขั้นตอนอีสานบ่เจ้าสิ แนะทุกขั้นตอนทุกวิธีแล้วกับยาพาดยากระพริบตาเลยก็แล้วกันนะพี่น้องนะนี่คือส่วนที่เขาพาเปียงออกมาแล้วเนาะพาส่มาแล้วนี่สิเป็นเม็ดเม็ดนะนี่แล้วเขาเอาเม็ดมันเนี่ยพี่น้องเม็ดข้างไหนมันนะนทีละเม็ดหรือทีละสองเม็ดก็ได้บีบบีบใส่ตาเนี่ยพี่น้องเนาะเขาเหมือนตาแล้วก็บ,บีบใส่ ให้มันให้มันเข่าดวงตานะว่ามันเข่าเปลือกตานะต้องเข่าดวงตาสี่ห้เบื้องตอนบีบด้อพี่น้องเวลาบีบมันมันสิตหน้ามันสิตแตกออกปั๊บนะหน้ามันจิตกระเด็นเข่าตาน่ะหนะให้เบื้องอีกเที่ยนึงเด้อพี่น้องมันสิตหน้ามันสิตแตกนะต้องให้มันตรงๆงเขากับบีบให้มันเข่าไปจนมันหง ในดวงตานะพี่น้องเห็นมันเต็มเต็มเต็มดวงตานะแล้วก็พักไวประมาณจากห้าหกนาทีพักพักแป๊บหนึง่งห้าหกนาทีแล้วก็มาซ้ำซ้ำอีกเที่ยนึงเป็นสองเทือนะขั้งหนึ่งเขาทำสองเทียห่างกันหาถึงหกเจ็ดนาทีอย่างก็ว่าไปนะนี่คือขัง้งหนึ่งพักอยู่ห้าหกนาทีแล้วนะพี่น้องแล้วเขากลับมาบีบใส่อีกเที่ยนึง ยบีบไส้อีกพอบีบไส้อีกจะ้างไปจากสิบนาทีสิบหานาทีนี่มันสิมีของที่เป็นเศษฟุ้นเศษอย่างในดวงตาสีออกแม้เป็นขีตาไปก่อนเลยออกเป็นขีตานี่ขั้นตอนแรกนะพี่น้องประมาณสิบถึงสิบหานาทีเนี่ยมันสีฟุ้นอย่างต่างๆสีออกมาเป็นเป็นขีตาน่ะพี่น้องหมื่นหนึ่งเขาเฮ็ดจากเท้อ สองเทียนะพี่น้องเ้าแรงเ้าแรงสองเทียต่อมือหนึ่งนะแล้วอาทิตย์หนึ่งเขาเห็ดสองเทียเขาฟังเข้าใจนะพี่น้องมือหนึ่งเนี่ยสองเทียเ้าแหลงแต่ว่าบทุกมือหนึ่งอาทิตย์เห็ดสองเทียประมาณสามถึงสี่อาทิตย์ฝ่าไอ้ต่อ,ตอ พวกต้อนี่สิล้างล้างหายไปเลยพี่น้องนะอันนี้อีลิประมาณสามถึงสี่อาทิตย์พวกต้อนี่ก็สิพยายามล้างหายลบลบลบไปตาเขาก็สิมาแก้งมาสว่างพวกต้อนี่ไม่ต้องไปเสียตังค์ดอกไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปหายาหมากพีล้าเลยครับหรือว่าทับทิมเนาะยามเหมือนแรงก่อนนอนพี่น้อง ก่อนนอนเลยเฮ็ดแล้วนอนนอนแล้วตื่นขึ้นมาย้ําเมื่อเร้านี่เหมือนสิมีไข้ไข่เศษฟุ้นเศษนี่ยัง่ะเศษเยื่อเศษนี่ยังไะติดตาออกมาเวลาเขาล่างหนาสังเกตได้นะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอีสานบ่เจ้าขอสรุปอีกทีนึงเด้อพี่น้องยันพี่น้องบ่เข้าใจเนาะเอารักษาดวงรักษาต่อ เนื้อต่อกระจกต่อล้มด้วยหมากทับทิมนี่เขาก็สีเอาเม็ดมันบีบใส่ตาเนาะพี่น้องก็เล่าเฮ็ดซ้ำสองเทีย่ยซึ่งห่างกันเวลาประมาณห้าหกนาทีมือหนึ่งเฮ็ดสองเที่ยเศร้ากระแรงย้ำม,มือแ้งนี่ต้องเฮ็ดแน่นอนเพราะว่ามันสีได้ผลดีตอนย้ำมือแ้งเนาะพี่น้องด้วยการบีบใส่ตาแล้วก็ย้ำม,มือเศร้าตื่นขึ้นมานี่อาการตานี่สิแก้งสีสว่างเลย แล้วมือหนึ่งเขาเห็ดแค่สองเทื่อนะพี่น้องแล้วายในอาทิตย์หนึ่งเขากะเห็ดแค่สองเทือ่อหนึ่งอาทิตย์เนี่ยต้องแค่สองเทื่อนะพี่น้องเนาะแล้วสามสี่อาทิตย์ผ่านไปพวกตาต้พวกต้พวกคาบอย่างที่บังตาบังม่านตาเขาอยู่มันกะสีพยายามละลายมันกะสีละลายจางหายไปนะพี่น้องตาเขากะสีแก้งใสปิงมองเห็นชัดเจียว นาะพี่น้องเนาะเข้าใจตามนี้เด้อแล้วอาการของมันเป็นยังไงปฏิพีน้องมันเสียบอกไว้ก่อนเด้อมันเสียบนิดนิดแสบนิดเดียวบ่บ่หลายพี่น้องเนาะกะับพวกเข้าใจจุดใดบอ่อฟังบททันจุดใดือสงสัยข้อใดเม่นมาถามครับเม่นมาถามใดเลยอีสานพระเจ้าตอบทุกคอมเมนต์นะครับ อีสานใบเจ้ากับพยา,ยามเอาสมุนไพบ้านเฮามาเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกๆคนเนาะพี่น้องเนาะอันใดดีอันใด,ด,นดมันใส่แล้วได้ผลอีสานใบเจ้าเอามาน้ามาแช์มาบอกพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะสําหรับลิปรักษาต่อนี่อีสานใบเจ้าก็สวัสดีครับจะลืมแช์เด้อเพื่อเป็นวิวทยาทานนะจึงซี่โรด